คนเรามาทำยางกันวันนี้ ก็ เรามาทำติดถนนใหญ่นะทุกคนนะ ก็จะได้เห็นว่ามีรถใครไปใครมาอยู่ ก็รู้ว่าเออคนนั้นคนนี้มาที่นี่ทำไมอะไรงี้ ก็ มีสิ่งที่จะนำเสนอก็คือ อย่างหนึ่งทุกคน หม่อน เขาเรียกว่าต้นหม่อน ก่อนหน้านี้จะมีคนปลูกกันเยอะมากนะทุกคนนะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่บูมมากกับโคกหนองนาโมเดล หรือว่าอะไรเนี่ยใครๆก็อยากทำใครๆก็อยากปลูก แต่เดี๋ยวนี้ ตอนเนี้ยคือเหมือนตัดทิ้งกันหมดแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันตัดทิ้งกันหมดแล้ว อันนี้เราเอามาปลูกกันตอนสมัยที่มันกำลังดังๆนะกำลังบูมๆเนาะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่ว่าโอ้โหบ้านใครก็มีบ้านใครก็ ต้องมีไว้อะเอาไว้กินอะไรเงี้ยไว้คั้นน้ำไว้อะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับทิ้ง ตัดทิ้งอะไรเกินการหมด แต่ของเรายัง ไม่ได้ตัดทิ้งอ่ะมันปลูกในป่ายาง มันก็ได้กินผลนะได้กินทุกปีนะ ปีนี้ออกมาชุดสองแล้วมั้ง ประมาณนี้ครับทุกคนความนิยมของคนบ้านเราเนาะ ก็เป็นพักๆอะไรดังพักนึงก็บูมเดี๋ยวก็ตัดทิ้งอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนั้นทุกคน ก็พูดไปถึงเรื่อง เฮ้ยเราเจอเสือดำวะ ดำ ไอ้ดำ ดำ อ้าวไม่รู้เรื่องเหมือนเด็กน้อยแล้ว ก็เดี๋ยวนี้ก็ ที่นี่นะข้างใน เริ่มจะมีรีสอร์ทกันเยอะนะทุกคนเนาะที่เนี้ย มันเป็นเส้นสถานที่ท่องเที่ยว ก็มีหลายๆที่นะทุกคนเนาะ ขึ้นไปข้างบนสุดก็เป็นแก่น หนาวสุดกลางสยาม ขึ้นไปทางนู้นก็เป็นวัด ไปทางนี้ก็เป็นน้ำตก คือไปได้หลายทาง แต่ก็เริ่มมีหลายๆที่มาเกทับที่เก่าๆ ก็หมายความว่านักท่องเที่ยวจะกระจายกันไปที่อื่นมากกว่าจะมาที่นี่เมื่อปี2ปีไม่ใช่สิต้องย้อนไป 4-5 ปีที่แล้วมั้ง ก็จาก หนาวสุดกลางสยามแก่นมะกรูดเนาะทุกคนเนาะ มันห่างจากที่เนี่ยประมาณ30 32กิโล30กิโลอะ คิดดูว่ารถติด ไม่รู้ว่าติดจากที่นู่นหรือเปล่ามันน่าจะติดตรงทางขึ้นอะติดตรงทางขึ้นอะมาถึงที่เนี่ยก็ประมาณ 5-6 กิโลเหมือนกันเนาะยาวนะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยเจอก็ต้องได้เจออะ นั่นแหละเป็นปีแรกแหละปีเดียวที่ว่ามีรถ มาเยอะๆมีรถติดอะไรเงี้ย พอเข้าไปดูจริงๆนะทุกคน ผมอยากให้มีการพัฒนานะอันนี้พูดไปเรื่อยเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้จะ มาชมสวนชมไม้ชมนกชมแมวนะ ก็อยากจะให้เขามีการพัฒนานะครับในเรื่องการท่องเที่ยวนะทุกคนเนาะเพราะว่า ช่วงนี้มีที่ท่องเที่ยวเยอะ เกิดขึ้นมาเยอะไหนๆตรงนู้นน่ะ หนาวสุดกลางสยามอะ ว่าจะให้เป็นสวนดอกไม้ ก็ตรงนู้นน่ะข้างตรงหลังเขาอะลูกนั้นน่ะ ใครที่มาหลังสุดกลางสยามไอ้หนาวสุดกลางสยามนะจะเห็นว่าแก่นมะกรูดตรงนั้นน่ะตรงที่เขาทำดอกไม้อะ ข้างหลังดอกไม้ไปอีกนิดนึงอ่ะมันจะเป็นเขาที่ภูเขาที่ว่าเขาทำอะไรนะ เขาเรียกว่าทำไร่เหรอ เขาน่าจะเอาเขาลูกนั้นน่ะทำปลูกดอกไม้เป็นเหมือน จังหวัดอะไรอะจังหวัดเลยบ้านหรือจังหวัดอะไรอะ ที่ว่าเขาทำดอกไม้สวนใหญ่ๆอะ น่าจะทำแบบนั้น เนาะน่าจะทำแบบนั้น ก็ มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยทุกคน แต่ตอนเนี้ยเขาทำเป็นแค่สวนหย่อมเล็กๆ ภาพถ่ายออกมามันสวยนะ แต่คนที่มาดูจริงๆอ่ะมันเกิดความไม่ประทับใจไงทุกคนในเมื่อเราเกิดความไม่ประทับใจปุ๊บ แล้วใครจะอยากมาอีกล่ะ ถูกไหมถ้าเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราประทับใจเฮ้ยสวยอยากไปอีกอยากไปซ้ำอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแหละครับ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ก็บอกต่อๆกันไปแต่ถ้าไม่สวย แล้วใครอยากจะมาถูกไหม ใครอยากจะมาอีกเล่าไม่มีหรอก ประมาณนี้ครับทุกคน ก็อยากจะให้พัฒนาในจุดๆนั้นไม่ใช่แค่จะมีดอกไม้แค่ตรงนั้นตรงเดียวคือนักท่องเที่ยวหน้าเก่าๆคือหายหมดไปที่อื่น ที่เก่าจะไม่มีมาแล้ว เพราะว่ามันมาแล้วมันไม่ประทับใจ ประมาณนั้นทุกคน ไม่มีอะไรมาก ก็เส้นข้างในนี้อีกเช่นกัน เมื่อกี้เห็นรถช่างที่เป็นคนรู้จักกันเนาะเข้าไปทำ อ๋อก็น่าจะมีรีสอร์ทอีกแหละ อีกที่หนึ่งนะ อยู่ข้างใน แต่มันอยู่ในป่าลึกเกินรีสอร์ทข้างในผมว่าไม่ work เท่ากับติดถนนนะ ถนนใหญ่มันอยู่ออกไปอีกสักพักนึงอ่ะ กว่าจะถึงถนนใหญ่ ก็ประมาณนี้ทุกคน รีสอร์ทกำลังจะเกิดขึ้นกันบูมเลย ประมาณนั้น